เขมรไม่กล้าหือเจอลาวเอาจริง ยอมนอบน้อมปักปันเขตแดนตามที่สปป.ลาวพอใจ หวั่นโดนยำสนั่นป่าค่ะ ไม่ใช่แค่ไทยแล้วค่ะที่ต้องปวดหัว ล่าสุดพฤติกรรมระรานเพื่อนบ้านของกัมพูชาเนี่ยลามไปถึงสปป.ลาวแล้ว และสัญญาอันตรายในครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสามเหลี่ยมมรกตรอยต่อ 3 ประเทศค่ะ โดยเรื่องเนี่ยมันเกิดจากว่ากัมพูชาเขาพยายามใช้ยุทธวิธีเดิมๆ ก็คือการเกณฑ์กำลังพลนับพันนายเข้ามาประชิดชายแดน หวังจะข่มขู่เรื่องพื้นที่ทับซ้อน แต่ว่ารอบนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเล่นผิดคนแล้ว เพราะว่าทางฝั่งสปป.ลาวเองเขาเลือกที่จะไม่คุย แต่ว่ากระทำให้เห็นเลยค่ะล่าสุดค่ะเพจส่องเขมรได้เผยแพร่คลิปเหตุการณ์พร้อมระบุข้อความค่ะว่าวันที่ 6 เดือน 1 ปี 2569 ทหารลาวลงคลิประบุว่าปักปันเขตแดนลาวกัมพูชา และเราก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยก็เป็นการทำงานของทหารลาวค่ะ มุ่งมั่นรวดเร็วและเด็ดขาด พื้นที่ตรงนี้เป็นรอยต่อแขวงอัตตปือของลาวที่กัมพูชาก็พยายามจะอ้างสิทธิ์แต่ว่าทหารลาวชุดนี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าอธิปไตยไม่ใช่เรื่องที่จะมาต่อรองกันได้ ปักคือปักจบคือจบ
ចង់អត់អាវអូងานผ้ายังบ่อยู่นะผม ចង់ហើយ
นี่ ที่สู้ให้เขา
ណាអាខេអាខាងនេះចិត្តហ្នឹងហើយអាហ្នឹង
เอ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 
อืม
แล้วก็บ่แล้วส่วนบ่ เป็นอะไร
อีก
นี่
ออกมารถนะ
พอไหมพอไหม บ่อยู่เว้ย อยู่สู้
นะทุกท่าน
พอไหม อยู่ไหนมัน
ថតកុំឲ្យបាំងមើលហើយអូខេ
โอ้มันย่านมันอันนี้เด้
ពេលចាប់ដៃមួយម្នាក់ថត
มันย่าน
ថតវីដេអូថតថតចឹង
ไม่
ពីអ្នកទៅ
มันย่าน
មួយអ្នកថត
จริงคนสิ
งาน
អត់អីខ្សែកង
ต้องยอมรับหัวใจพี่ๆทหารลาวชุดนี้จริงๆค่ะ เด็ดขาดมากไม่มีการมานั่งโอ้เอเจรจาให้เสียเวลา เพราะว่าเขาน่าจะรู้ไส้รู้พุงกันดีอยู่แล้วค่ะ ว่าคุยกับคนประเภทนี้ไปก็เสียเวลา สมแล้วค่ะที่เป็นรั้วของชาติที่พึ่งพาได้จริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะมันก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าจับตา โดยมีรายงานข่าวเขาระบุค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยได้มีการส่งกำลังพลกว่า 5,000 นาย เข้ามาประชิดพื้นที่หวังจะกดดัน แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็คือว่าเหมือนว่าทหารลาวจะไม่ได้สนคำขู่เลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ก็ยังคงเดินหน้าภารกิจต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทหารเขมรก็ไม่กล้าหือเลยค่ะ ไม่กล้าทั้งกับลาว ไม่กล้าทั้งกับเวียดนาม เก่งแต่กับไทยนี่แหละค่ะ ซึ่งนี่ค่ะก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงธาตุแท้ของประเทศนี้ค่ะ มักจะมีปัญหากับทุกคนไปทั่ว ว่างจากไทยก็ไปหาเรื่องลาว สร้างความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น แต่พอไปเจอของจริงอย่างลาวเนี่ยเขานิ่งแต่เขาเอาจริงทำให้ฝ่ายที่หน้าแตกกลายเป็นกัมพูชาเองเลยค่ะทำอะไรไม่ได้เลย และจากพฤติกรรมชอบสร้างศัตรูรอบทิศแบบนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่ ที่หลาย ๆ ฝ่ายจะชอบลงความเห็นกันว่า ควรจะต้องตัดประเทศนี้ออกไปจากโลกได้แล้ว เพราะถ้าเกิดตัดประเทศนี้ออกไปได้ โลกนี้คงจะสงบสุขขึ้นเยอะเลยค่ะ